สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำคลิป สอนทำ DIY จากกล่องเหลือใช้นะคะ เราก็จะมาทำกล่องเป็นของขวัญวันแม่ ที่น่าลุ้นลุ้นแล้วลุ้นอีก ทีนี้ก็จะเป็นกล่องคุกกี้เหลือใช้ แล้วก็จะมีกล่องด้านในอีก ก็เป็น กล่องเปล่าที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีนี่ กล่องเปล่าอีกหนึ่งชั้น ว้าว มีโลโก้ด้วย แม่ก็จะได้ตื่นเต้นว่าเราให้อะไร นี่ก็จะมี ริบบิ้น love love วันแม่ แล้วก็ เม็ดโฟมสีฟ้าไว้ตกแต่งกล่อง ง่ายๆ ทำง่ายๆ เพราะเราก็หาจากของใกล้ตัวที่เราเหลือใช้นี่แหละค่ะ ของตกแต่ง โอเค เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลย โอเค นี่ก็คืออุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมง่ายๆ เราก็นำกล่องนี้ใส่ลงไป โอเค พอติดกาวเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะเอากล่องอันนี้วาง นี่อีกหนึ่งชั้น เพื่อความรุ้นติดกาวไป จะได้ไม่ขยับ นี่ เราก็เอาเม็ดโฟมนะคะ สีฟ้า โอ้ย ลอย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  นี่ โรยลงไป ตามขอบ ใส่เข้าไปเลย แม่ก็จะเป็น ต้องลงทุนอะไรเยอะ แต่ก็น่ารัก โอเค นี่ แล้วก็มามัดโบด้วย love love โบวันแม่ love love นี่แค่นี้ แล้วก็มัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ แล้วก็ทำการมัดโบได้เลย ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ กล่องขนม เรามาใส่ ทำเป็นของขวัญวันแม่ นี่เลย น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊ก เดี๋ยวเรามาทำการ์ดกันเนาะ เขียนการ์ดเล็กๆ นี่ โอเค แล้วก็ เขียนการ์ดเสร็จแล้ว เราเขียนคำว่า Happy Mom Day 12 เดือน 8 2021 ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง สุขสันต์วันแม่ I love mom เราก็จะไปติดหน้ากล่อง นี่นะคะ แล้วก็ เสียบไว้เลย โอเค นี่ก็ไว้ประมาณนี้ โอเคเลย
และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ